Leosun11indy สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ ด้วยข้อความนะคะที่ลีโอซันทำขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ใครคนนั้นมีใครอยากจะฝากข้อความมาหาคุณบ้างนะคะ ในวันนี้นะคะเพื่อนๆในวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ มีใครแล้วแต่นะคะที่มีโอกาสนะคะ เห็นเราในช่องของเรานะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้อความไปกันอย่างรีบๆไวๆนะคะเพื่อนๆเราอาจจะไม่ได้ปล่อยคลิปนานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้วยกันทั้งหมดนะ30 ข้อความก็แล้วกันว่า คนคนนั้นเขามี ข้อความอะไรฝากถึงคุณกันบ้างนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือคนคนไหนนะคะคุณตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายนะคะช่วยบอกหน่อยนะคะว่า มีใครอยากจะฝากข้อความมาถึงเพื่อนของเราที่เข้ามาชม Leosun11indy ในวันนี้นะคะ Sunsunny1111 นะคะ1 tarot อ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่ช่วยบอกกันนะคะว่าเขาคนนั้นมีข้อความถึงคุณนั้น30 ข้อความ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ใบที่1นะคะ เธอคงชอบสายเปย์มาใบแรกเธอคงชอบสายเปย์จริงหรือเปล่าคะเพื่อนอ่ะใบที่2สงสัยเธอคงชอบคนรวย คนสวยคนหล่อฉันคงเป็นให้เธอไม่ได้อ้าวสองใบติดกันมาเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินการสายเปย์ใดๆแล้วแต่ เธอคงชอบสายเปย์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบคนที่แบบ เปย์หรือเปล่า สงสัยเธอชอบคนรวย คนสวยคนหล่อ ฉันคงเป็นให้เธอไม่ได้นะคะเพื่อน อันนี้คือข้อความใบที่2นะคะ มีการประชดกันหรือเปล่า อาจจะเป็นใครบางคนที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้ หรืออาจจะเพิกเฉยต่อกันในช่วงนี้นะคะ มีการแบบงอนกันหรือเปล่านิ่งกันไปก็ได้นะคะอ่ะมาดูใบที่3นะคะ แอบรักแอบส่องแอบปลื้มอ้าวมีคนแอบชอบคุณนะคะ แอบรักแอบส่องแอบปลื้มในที่นี้ บางคนอาจจะเป็นแบบรักออนไลน์นะคะ บนโลกออนไลน์ได้ เขาสามารถเห็นเพื่อนๆได้ผ่านโลกออนไลน์ที่คุณโพสต์ก็ได้นะอะไรเงี้ยอ่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆมีคำว่าขอโทษนะ บางคนอาจจะเป็นใครบางคนที่เพื่อนๆมีการแบบเหมือนกับว่า นิ่งเฉยต่อกันนะคะ ต่างคนต่างไม่ได้คุยกันบล็อกกันอะไรอย่างนี้ได้บล็อกความรู้สึกก็ได้นะคะเพื่อนอ่ะใบต่อมาเลยค่ะ รักสามเศร้าทางตันนะคะ มีใครเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้า ใครสามคนสี่เศร้าอะไรก็ได้นะคะเพื่อน อาจจะมี ใครคนนั้นที่เพื่อนๆไปดีลด้วยแล้วมันเป็นรักที่ต้องห้ามก็ได้ค่ะ เป็นรักที่ไปกันต่อไม่ได้อ่ะ ต่อกันมาเลยนะคะ คนไม่มีสิทธิ์คนไม่มีสิทธิ์ก็มานะคะเพื่อน เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เลยว่ามันเป็นความรักที่อาจจะไปต่อกันลำบากก็ได้ค่ะเพื่อนนะ ต่อเลย move on ก็ยังมาค่ะเพื่อน ใครคนนั้นนะ ที่เขาอยากจะมีข้อความถึงคุณอาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆกับเขา move on กันไปแล้วหรือเปล่าคะเพื่อนอ่ะ ต่อกันมาเลยนะคะ ฉันมันคนเห็นแก่ตัวไม่เคยใส่ใจดูแลเธอเลยขอโทษจริงๆขอโอกาสนะ มีคนอยากจะเข้ามาขอโอกาสกับเพื่อนๆนะคะอาจจะมีการงอนกันไม่ได้คุยกันอะไรแบบนี้นะ ดนตรีกีตาร์เพลง คนที่เขา มีข้อความถึงคุณคนคนนั้นอาจจะเป็นคนชอบฟังเพลงมีกีตาร์ด้วยอาจจะเป็นนักร้องนักดนตรีก็ได้นะคะเนี่ยมีคำว่าดนตรีกีตาร์เพลงนะ เขาอาจจะเป็นคนชอบแบบเล่นกีตาร์ได้หมดเลยนะคะเพื่อนต่อกันมาเลยค่ะ รู้รักครั้งนี้มันผิดแต่ให้ทำยังไงใจมันรักไปแล้วเฮ้อกะจะเล่นๆดันรักจริงซะงั้นอ่ะ มีคนแอบชอบคุณจริงๆค่ะเพื่อนและตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว10ข้อความเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีก20ข้อความวันนี้อาจจะไปไวนิดนึงค่ะเพื่อนอ่ะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่า อีก20ข้อความมีใครอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เธอปันหัวใจให้ใครอื่นไม่ใช่ไม่รู้นะอ่ะ มีการงอนกันเกิดขึ้นค่ะเพื่อนเธอปันหัวใจให้ใครอื่นไม่ใช่ไม่รู้นะคะอ่ะต่อกันเลยค่ะไปออกกำลังกายกันชะลอวัยดีนะ มีใครบางคนอาจจะเป็นคุณหรือเขาเป็นคนที่สายแบบออกกำลังกายสายแบบ สาย healthy ก็ได้นะคะเพื่อนชอบทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆมีคำว่าโชคดีนะ คนที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันหรือเปล่าคะมีการ move on จบกันไปก็ได้เขาบอกว่าโชคดีนะคะเพื่อน อ่ะต่อกันเลยค่ะฉันได้แต่กินเหล้าไวน์เบียร์ย้อมใจยามคิดถึงเธอจุดๆที่รัก เป็นไปได้ว่าคนที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้เป็นคนที่คุณกับเขามีกัน move on กันสูงไหมไม่ได้คุยไม่ได้พบเจอก็ได้นะคะคือเราไม่รู้นะคะว่า30ข้อความจะมีไพ่อะไรบ้างนะคะออกมา มีข้อความอะไรยังไงกันบ้างก็อาจจะเป็นเพื่อนๆที่เป็นคนรู้ดีที่สุดก็ได้ หลับตาทีไรภาพจำหน้าเธอชอบลอยมาทุกทีนะคะเขาคิดถึงคุณแน่นอนแหละตอนนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆกับเขาไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันแล้วนะ18บวกบวกบวกนั่น เขาแอบคิด18บวกกับคุณค่ะเพื่อนแสงเยอะนิดนึง18บวกบวกนะคะเพื่อนอ่ะ มีคนอยากจะแบบ18บวกกับคุณ อยากใช้ไสยศาสตร์แย่งเธอมานะคะมีคนอยากจะใช้ไสยศาสตร์แย่งคุณมาบางคนคุณกำลังมีใครใหม่หรือเปล่าเขาก็อยากจะเอาคุณเข้ามาได้นะคะเพื่อนเธอแปลกไม่เหมือน เธอแปลกไม่มีใครเหมือนแต่เราโคตรชอบเธอแล้วก็มีรูปหัวใจ3ดวงค่ะเพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนๆแปลกคุณเป็นคนแปลกจริงหรือเปล่าคะ รักเธอข้างเดียวว้ายมีคนแอบรักคุณข้างเดียวนะคะจะเป็นรักผ่านโลกออนไลน์รักสื่อออนไลน์ต่างๆที่เขาสามารถมองเห็นคุณได้ตั้งแต่เธอจากไปมองไปทางไหนไม่เคยสวยงามเท่าตอนที่มีเธอคนดีค่ะเพื่อนแสดงว่ามีการจบกันไปแล้วค่อนข้างสูงนะคะคุณกับเขาอาจจะมีการ move on กันค่อนข้างสูงได้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีก10ข้อความนะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ได้รวด <laughs> ไม่ได้แบบช้าอะไรอย่างนั้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงไพ่ข้อความกันทั้งหมดเลยอ่ะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อีก10ข้อความสุดท้ายว่า มีใครคนนั้นคนไหนคนนั้นคนไหนก็ไม่รู้นะคะที่เขาอยากจะฝากข้อความมาถึงเพื่อนๆนะคะ อ่ะฟังก็เป็นแบบ สนุกสนุกค่ะเพื่อนอย่าเอาไปซีเรียสจริงจังนะคะเพื่อนมาต่อเลยค่ะ อยากพาเธอไปช้อปปิ้งอยากพาเธอไปถ่ายรูปอยากพาเธอไปดูหนังเพราะเธอน่ารัก มีใครชอบแบบถ่ายรูปช้อปปิ้งดูหนังหรือเปล่าคะ เขาคนนั้นน่าจะรู้จักคุณดีแน่ๆเลยต้องรู้จักกันนะนะคะเพื่อนเขาถึงแบบอยากจะชวนคุณไปก็ได้ คุณอาจจะเป็นสายแบบถ่ายรูปตามคาเฟ่นะคะหรืออะไรแบบนี้ที่คุณชอบถ่ายรูปอะคุณน่าจะเป็นคนแบบน่ารักมากๆเขาบอกว่าคุณน่ารักนะคะ คงเหลือได้แค่ความคิดถึงอะ เป็นคนที่เพื่อนๆกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าเหลือแค่ความคิดถึงนี่ส่วนใหญ่ก็จะแบบมันก็ move on กันไปแล้วใช่ไหมคะเพื่อนอะ ขอเป็นแฟนเธออ้าวมีคนอยากจะขอคุณเป็นแฟน ใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนที่แอบส่องคุณผ่านโลกโซเชียลออนไลน์แล้วเขาแอบปลื้มเพื่อนๆก็ได้ ต่อเลยนะคะ ฉันไม่ใช่ choice ใครฉันไม่ใช่ตัวเลือกของใครไม่ใช่ของเล่นของใครออกไปซะถ้ามาไม่จริงจังอ้าว มีข้อความนี้แล้วนะใครไม่รู้นะคะเป็นคนฝ่ายพูดอาจจะเป็นเพื่อนๆเองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครเป็นchoice ของใครนะคะเนี่ย อ่ะต่อเลยค่ะ แอบมองรูปของเธอแล้วยิ้มฟินทุกครั้งที่ได้เจอกันแม้จะแค่ในโลกออนไลน์กันเพื่อนแน่ มีคนแอบยิ้มฟินทุกครั้งนะคะแม้แต่อยู่แค่โลกออนไลน์จ้าปล่อยเธอไปไม่อยากด้อยค่าตัวเอง มีคน move on นะคะจริงๆแล้วเขาอยากจะ move on นะคะแต่เราคิดว่าเขายัง move on จากเพื่อนๆไม่ได้ถึงแม้ ในความจริงเขา move ไปแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้ move นะคะเพื่อนๆไม่งงใช่ไหมคะ คนที่เขามีคำพูดว่าปล่อยเธอไปไม่อยากด้อยค่าตัวเองแปลว่าเขายังแบบ มีความทรงจำถึงคุณแล้วก็ยังจมเรื่องราวของคุณอยู่นะคะบางคนเพื่อนๆเขาไม่ได้แบบเจอกันไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างนี้ได้ จบกันไม่สวยเลยเราต่างมีอีโก้กันอ้าว มีใครบางคนมีการทะเลาะกันแล้วก็จบกันไม่สวยจริงหรือเปล่าคะเนี่ยเขาบอกว่าจบกันไม่สวยนะคะ ไพ่30ข้อความเนี่ยเป็นไปได้สูงว่า เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะเนี่ยแล้วแบบสนิทกันมากๆเลยอะเท่าที่เรารู้นี่คือ move on กันไปแล้วหรือเปล่า ไปวัดทำบุญกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญก็ได้นะคะเขาอยากจะชวนเพื่อนๆไปเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำดีที่สุดแล้วนะคะมีคนมาบอกว่า ทำดีที่สุดแล้วนะจ๊ะมาดูไปสุดท้ายกัน ว่าเขาจะบอกอะไรถึงเพื่อนๆบ้างนะคะข้อความนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในวันนี้เราอาจจะไปเร็วกันนิดนึงค่ะเพื่อนใบสุดท้ายนะ นิยามรักของเธอคืออะไรบางทีเธอจริงจังบางครั้งเธอจริงโจ้ เขาบอกคุณแบบนี้นะ สำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะคะเพื่อนๆก็ขอให้มีความสุขนะคะในช่วงที่ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลีโอซันไปก่อนจ้ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ